อุ้ยรถเมล์มาแล้ววิ่ง คนขับรถเมล์เขาต้องรู้แน่เลยอะว่ากูเป็นต่างดาว <laughs> อีประหลาดอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอุ้ยมีสุสานเธอของโปรดฉันหาทางเข้าสุสานก่อน World Trade Center เดี๋ยวค่อยไปดู Oculus เดี๋ยวค่อยเดิน สุสานเนี่ยแหละเร้าใจฉันพูดเลย บริเวณนี้มันมี energy อะไรบางอย่างนะเลยตอนนี้ขนลุกมากเลยอะแกมันมีเป็ดเป็ดจริงๆ ให้หายขนลุก ฮัลโหลทุกคนนะคะ คุณอยู่กับ ANGIE และนี่คือรายการให้เจ้พาไปค่ะ วันนี้นะคะเจ้ก็เป็นผู้ประสบภัยร้อนและเป็นผู้ประสบภัยแรงนะคะมีผู้ชายถอดเสื้อหนึ่งท่านนะคะ แต่ว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวของเขา เราก็จะทำเป็นเดินผ่านนะคะ แล้วก็หันกล้องไปหาแค่นั้นเองนะคะผู้ชายถอดเสื้ออาบแดดที่นี่มันแซ่บทำยังไงดีให้ทุกคนเห็นอ่ะ นิดหนึ่งร้อนมากอีดอก summer อเมริกาคือ number one เลยนะ ร้อนจริงๆ ร้อนกว่าเมืองไทย ตื่นเช้ามา น้ำที่ตึก ไม่ไหล <laughs> อาบน้ำไม่ได้ ประเด็นคือไม่ได้สระผมมา3 วันแล้วไง สาว ผู้หญิงเราอะไม่สวยก็ได้แต่ต้องสะอาด อย่างน้อยเป็นผู้หญิงต้องสระผม ก็เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปหาซาลอนสระผมก่อน แล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะเข้าเมืองไปในที่ที่ ไม่เคยไปคนเดียว มาลุ้นกันว่าหลงไหม ไม่ต้องลุ้นหลงแน่ๆ เดินไปหาร้านทำผมก่อนอาสาวเดี๋ยวเจอกันที่ร้านทำผมเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมถ้าถ่ายได้จะถ่ายมาให้ดู ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ออกมาอีกทีก็ผมสวยเลย
A few moments later.
บันทึกไว้เป็นประวัติการนะคะ เป่าผม ทำผมที่อเมริกา ค่าทำผมทั้งหมด37 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เท่ากับข้าวมื้อหนึ่งเลยอะถ้าตีเป็นเลขกลมๆ 40 คูณ 40อะมันก็จะเท่าไหร่อะ4 4 16โอ้โหค่าทำผมแค่สระกับไดตรงนะเว้ย 1,200 ว่ะ เรื่องใช้เงินไร้สาระเนี่ยขอให้บอกกูเลย หาร้านอาหารไทยกินก่อนหิวๆ เจอร้านอาหารไทยในเวสต์นิวยอร์กแล้ว ชื่อร้านโลตัสเปิดมา 14 ปีแล้วนะคะร้านนี้ เมนูก็แบบผัดไทยอ่ะ มีผัดไทยกับเป็ดกรอบด้วยว่า เก๋นะ Can I have coconut water? Yeah. เดี๋ยวดูก่อนว่าอาหารจานใหญ่มากไหม ถ้าไม่ใหญ่มากอาจจะสั่งของกินเล่นเพิ่ม อุ๊ย มีกุ้ยช่ายว่ะ พี่สาวคะ อันนี้คือกุ้ยช่ายปะคะ อันเนี้ย เออใช่ค่ะใช่ เอาแบบทอดที่หนึ่งได้ไหมคะ คิดถึงกุ้ยช่าย
ที่มีหลังบ้านด้วยนะ มีการเล่นหลังบ้าน
จริงเหรอ ขอดูหน่อย เก๋ อุ้ยตายแล้วเก๋อ๋อมีที่นั่งข้างหลัง เจ้าของร้านน่ารักมาก พาไปดูสวนด้วยชื่อพี่แอ๋งคือที่เนี่ยค่ะ หน้าร้อนของที่เนี่ยมันแบบมันร้อน เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าร้อนมันจะเป็นช่วงที่สามารถปลูกผักสวนครัวปลูกอะไรได้หมดเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองเลยอะพอแบบเริ่มสมมติเริ่มจะหายหนาวใช่ไหมพอเมล็ดเลยแล้วพอหน้าร้อนอะน้องก็จะโตแล้วก็จะมีเวลาโตมันทันเวลาเก็บเกี่ยวพอดีอะค่ะ90 วัน ก็คือตัดใบมิ้นท์มาประดับร้าน มิ้นท์ที่นี่งามมากเป็นพุ่มแบบอลังการเวอร์เมื่อกี้ออกไปดูพุ่มมิ้นท์ตกใจ สะระแหน่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวรออาหารมาเนาะ การมันถูกต้อง อันนี้กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็คือเลิศ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ คือเนื่องจากว่าเวสต์นิวยอร์กอ่ะ เอาจริงมันอยู่นิวเจอร์ซีย์ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในนิวยอร์กเนาะ เราอ่ะก็ไม่ได้คาดหวังหรอก ตอนแรกอ่ะนึกว่าเป็นอาหารไทยที่ทำเพื่อขายต่างชาติ ขายฝรั่ง ซึ่งรสชาติมันก็จะไม่ไทยอ่ะ พูดเลย แล้วเมื่อกี้กินผัดซีอิ๊วกินกุ้ยช่าย ซึ่งฉันก็พยายามอ่านชื่อมันอยู่นานมากว่า แต่คุ้นๆว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือกุ้ยช่ายเว้ย ที่นี่เขาเรียกช่ายเค้กเว้ย รสชาติแบบไทย <coughs> ไม่ผิดหวัง อาสาวเป้าหมายต่อไปหาป้ายรถเมล์ก่อนจ้ะ ฉันจะต้องเข้านิวยอร์กนะคะ วันนี้เข้าคนเดียวด้วย อุ้ยดีเลยตรงนี้มีอุ้ยรถเมล์มาแล้ววิ่ง คนขับรถเมล์เขาต้องรู้แน่เลยอะว่ากูเป็นต่างดาว <laughs> อีประหลาดอยู่คนเดียวเลยเนี่ย <laughs> ถือกล้องเอ่ยวิ่ง ต้องโบกค่ะต้องโบก Hi Sorry เราลานชาวบ้านไปทั่ว ได้ขึ้นแล้วค่ะรถเมล์เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนถึง Port Authority แล้วนะคะ ตอนเข้าเมืองแล้วก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าส้มจะขึ้นรถไฟใต้ดินถูกไหม รถไฟใต้ดินที่นิวยอร์กเป็นอะไรที่แบบว่า คนขนาดน้องสาวอะค่ะ มาอยู่ที่นี่ ก็นานแล้วอะหรือว่าเพื่อนที่มาอยู่ที่นี่นานๆแล้วอะค่ะ จะขึ้นรถไฟใต้ดินก็ยังต้องเปิด Google Map คือบางวันบางสาย สายนี้ก็วันอาทิตย์ไม่วิ่ง หลัง2 ทุ่มไม่วิ่ง สายนี้ ปิดอะไรอย่างเงี้ย เคยแบบแต่ก่อนน่ะ สมัยตั้งแต่ตอนยังมาตั้งแต่ยังไม่มี Google ใช่เปล่าคะ เคยแบบวิ่งวิ่งไปถึงสถานีรถไฟแล้วอะค่ะ แล้วตอนนั้นดึกแล้วไปเดินสะพานบรุกลิน วิ่งไปถึงสถานีรถไฟแล้ว ปิด มาแล้วอยู่ใน Port Authority แล้วเดินตามป้าย subway ไปจ้า การท่องเที่ยวแบบเดินตามป้าย แล้วน้องบอกว่าให้นั่งสาย E downtown สุดสาย นี่น้องสาวสั่งมา subway ที่นี่จะมีทั้งตัวหนังสือตัวเลข แล้วก็จะมีทั้ง Express และ Local Express ก็คือจะไม่จอดบางป้าย เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คดีๆ แต่อย่างพี่ส้มเนี่ยนั่งสุดสาย เพราะฉะนั้นนั่งอะไรก็ได้ นั่งอะไรก็ได้แต่นั่งให้ถูกสายด้วย ถึงแล้วสาว โผล่มาก็ถึงเลยตกใจ เดี๋ยวเราจะไปห้าง Oculus กันนะคะ อุ้ยมีสุสานเธอของโปรดฉัน พี่ส้มนะ เป็นคนแปลกประหลาด เป็นคนชอบเดินเล่นในสุสานมาก ไม่รู้เป็นอะไร เอาละ หาทางเข้าสุสานก่อน World Trade Center เดี๋ยวค่อยไปดู Oculus เดี๋ยวค่อยเดิน สุสานเนี่ยแหละ เร้าใจฉันพูดเลย แต่ต้องเป็นสุสานฝรั่งนะคะ สุสานประเทศอื่น ดิฉันรู้สึกว่ามันแบบเกินรับมือไปนิดนึง <laughs> สำหรับดิฉัน น้องสาวบอกให้เนี่ยออกมาแล้วไปเดินเล่นห้าง Oculus นะ เก๋ๆ เข้าสุสานค่ะ สุสานของฝรั่งอะนะคะ จะเป็น rest in peace เป็นที่พักสุดท้ายในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นสุสานของฝรั่งทุกที่อะค่ะ 1 คือสงบ 2 คือสวย เพราะฉะนั้นเวลามาต่างประเทศเนี่ย อันดับแรกที่พี่ส้มจะถามเลยนะ ที่ถ้ามาโซนฝรั่งอะ มีสุสานให้เดินไหม น้องสาวก็งงๆเหมือนกัน ทำไม ตื้นตันใจอะได้เดินสุสานละวิหารเซนต์พอลเนี่ยค่ะ เปิดตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ก็คือเปิดขึ้นในปี 1766 นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างเพียงหนึ่งเดียว ตั้งแต่สมัย Colonial Era ก็คือสมัยยังเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะ ที่ยังเปิดใช้ตั้งแต่สมัยเป็น Colonial มาจนถึงปัจจุบัน โอเคนะ อันนี้ก็คือ Bell of Hope เป็นระฆังที่ชาวลอนดอนสร้างให้ชาวนิวยอร์กเพื่อเป็นการเหมือนแบบเป็นของขวัญให้คนนิวยอร์กว่าอย่าได้สิ้นหวังนะ Bell of Hope อันเนี้ยจะถูกลั่นทุกๆวันที่ 11 September ของทุกปี เพื่อเตือนให้ชาวนิวยอร์กไม่หมดหวังนะคะแน่นอนเราต้องบริจาคให้เขาด้วยนะคะ เราอย่าจุดฟรีๆ วิหารเนี้ยอยู่ยงคงกระพันเหมือนกันนะ คือหมายถึงว่าในวันที่ 21 กันยายน 1776 นะคะ 10 ปีหลังจากที่วิหารอันเนี้ยเปิด ปรากฏว่ามันเกิดไฟไหม้ใหญ่มากบริเวณเนี้ย ไฟไหม้แบบลุกลามไปถึงแบบ a quarter of city เศษ1ส่วน4ของเมือง โบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์หลักนะคะ อันเนี้ยเป็นวิหารใช่ไหมมันมีโบสถ์หลักก็คือ Trinity Church อะโบสถ์หลักอันนั้นอะไฟไหม้ไปเลย แล้วก็ชาวบ้านแถวเนี้ยก็ช่วยกันปกป้อง chapel ด้วยการเอาน้ำอะมาสาด ก็เลยทำให้โบสถ์เนี้ยรอดมาได้ 225 ปีถัดมานะคะ หลังจากเกิดไฟไหม้ใหญ่ที่ Lower Manhattan นะ หรือว่าบริเวณเนี้ยก็เกิดโศกนาฏกรรม เหตุการณ์ 911 ก็คือถูกเครื่องบินชน แล้วก็ทำให้ตึกแรกถล่ม แล้วหลังจากนั้นตึกที่ 2 ถล่ม ถ้าใครย้อนไปดูเหตุการณ์ 911 นะจะพบว่าตอนที่ตึกมันถล่มอะค่ะ ฝุ่นมันอลังการมากฝุ่นมันเป็นนิ้วๆอะ backyard บริเวณเนี้ยก็พังไปด้วย คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น 2001 ใช่ปะบริเวณเนี้ยเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้อีกครั้งอะในปี 2003 ต้องใช้เวลา recovery ถึง 2 ปีนะโบสถ์นี้ไม่ใช่โบโบเบ้เบ้ว่ะ เดินมา นึกว่าแบบเออไม่มีอะไรโบสถ์เล็กๆ มีแต่เรื่องน่าสนใจนะเธอ พามาดูตึก Oculus ละ One World Trade Center ค่ะ ไม่ต้องเข้าร้านอาหารก็ซื้ออย่างเงี้ยกินถูกกว่า อร่อยนะรส white peach เมื่อกี้เกือบหาทางออกจากตึกนี้ไม่เจอ เดินตามป้ายจนงงกูหาทางออกเจอละกูดีใจมากเฮ้อประตูที่เนี่ยหนักมาก ไม่เข้าใจแป๊บนึงโอ๊ยกว่าจะเปิดออกมาได้ประตูหนักมากจริงๆ ไหนวะโผล่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นั้น 911 Memorial Museum ซึ่งค่าเข้า 911 Memorial อันเนี้ยค่ะ แพงมากนะ 35 ประมาณ 1,200 เนาะ เออ ก็เลยไม่ได้เข้า จริงๆ ก็คือเขาปิดเราด้วยแหละ ฉันว่า ก็แต่ตรงเนี้ยเป็น Memorial นะคะ เดี๋ยวพาไปดู Memorial แต่ว่าขอกินไอติมให้หมดก่อน ก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ 911 เนี่ย ตึก World Trade 2 ตึกอะมันถล่มลงไปเลย เขาก็เอาบริเวณที่เป็นฐานที่เคยเป็นตึกเดิมของ World Trade Center ทำเป็นน้ำตก บริเวณนี้มันมี energy อะไรบางอย่างนะเลยตอนนี้ขนลุกมากเลยอะขนลุกจริงๆ ไม่เคยไปแบบตั้งแต่มาอเมริกาไม่เคยรู้สึกแบบสั่นขนสันหลังลุกไปหมดเลยอะตอนเนี้ยโอ๊ยขนลุกขนลุกอ่ะอันนี้เป็น survivorTree ค้นพบท่ามกลางซากปรักหักพังของเหตุการณ์ 911 ต้นเนี้ยแม้ว่ามันจะดูแบบใกล้ตายอะแต่ว่ามันก็ยังโชว์ทราย Of life ก็คือยังแบบยังยืนหยัดแล้วก็ยัง แตกใบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิต พวกคนงานที่แบบมา recovery พื้นที่บริเวณเนี้ยเขาก็เลยเอาต้นเนี้ยค่ะไป เนอร์เซอรี่ก็คือเอาไปปฐมพยาบาล ที่บรอนซ์เนาะแล้วก็ใช้เวลาตั้ง9 ปีแน่ถึงเอากลับมาปลูกที่เนี่ยถึงเอากลับมาปลูกบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังออกดอกต้นแพนทุกปีก็ยังออกดอกเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของการแบบ resilient resilient ก็คือการแบบ การฟื้นคืนชีพอะการฟื้นเหมือนแบบฟื้น resilient คือการฟื้นฟูเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเรียกว่าต้นนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็นต้น survivorTree ต้นไม้ที่แบบรอดชีวิตขนลุกมากเลยอะตายแล้วไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วอะไม่รู้ทำไมอะเอาอย่างงี้นะคะส้มว่าเหตุผลที่ส้มขนลุกอะเพราะว่าเรานึกภาพว่าเดิมบริเวณเนี้ยเนี่ย บริเวณเนี้ยคือฐานของตึก World Trade ที่เคยแบบตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กอะค่ะตึก World Trade Center ถามว่าเป็นตึกอะไรเป็นตึกออฟฟิศนะคะเป็นตึกที่ทำงานตรงนั้นอะไรอะนกเป็ดน้ำเหรอแป๊บนึงนะ ฉันขอเดินไปดูสัตว์เพื่อเยียวยาหัวใจก่อนแกมันมีเป็ดเป็ดจริงๆ ให้หายขนลุก เมื่อกี้เดินแค่เดินเข้าใกล้แบบแค่เดินเข้าใกล้ตรงนี้ก็แบบขนลุกแล้วอะ แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งฐานนะคะไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นตึกหนึ่งหรือตึกสอง พอเราก็ตรงนู้นจะมีอีกหนึ่งอันที่เป็น memorial เนาะเดี๋ยวพาไปดูอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น memorial อีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปหาน้องสาวละ ไม่ไหวแล้วขนลุกมาก เราจะต้องเดินไปหาน้องสาวแล้วค่ะน้องสาวมาถึงแล้ว เดินช้าเดี๋ยวน้องสาวกินหัวนะคะ น้องสาวเท่ากับแม่อยู่พ่อก็จะเดินกลับไปตึกบรูคฟิลด์ ซึ่งก็ไม่รู้กันว่าอาจจะไปขึ้นเรือกลับบ้าน ความลับเปิดเผยแล้วว่าวันนี้เราจะขึ้นเรือกลับบ้าน คนอะไรอ่ะวิ่งไล่นก ทำไมเป็นคนอย่างนี้ 911 Memorial นะคะเป็นที่เที่ยวที่แรกที่พี่ส้มมาแล้วแบบ ขนลุกขนชัน ตลอดเวลางงมากเดินเข้าใกล้ก็คือขนลุกสาบานด้วยว่าไม่ได้ปวกขี้เอาเจอแล้วนั่นไง Brookfield Place นั่นแหละคือตึกที่น้องสาวบอกให้ไปหา น้องสาวบอกว่ารออยู่ตรงคิวต้นปาล์มนะคะพี่ส้มพี่ส้มแต่งตัวสวยนะวันเนี้ย แต่แบบไม่มีใครถ่ายรูปให้อ่ะ มาเที่ยวคนเดียวก็อย่างเงี้ยเธอ ไหนวะต้นปาล์ม กูเห็นอยู่3ต้นเหมือนต้นหมากด้วยอุ้ยอันนั้นเหมือนกระถินบ้านเราเลยค่ะเหมือนไหมคะกระถินสาวอยู่ตรงไหนหรอฉันอยู่ตึกเจอตึก Brookfield Place แล้วข้างในมีต้นปาล์มด้วยเหรอคะ โอเค กำลังเดินเข้าไปนะ ชั้นแรกเลยปะ ประตูหนักเหลือเกิน เคเจอกันนะ อุ้ยทำไมห้างนี้มันแบบ อ๋อ มีต้นปาล์มจริงด้วยวะ มันนั่งเหมือนมันจะปล้นใครสักคนนะน้องกูนะ นินทาน้องออกสื่อเดี๋ยวน้องจะด่าเอานะคะ เราต้องบอกว่า <laughs> รักน้องสาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวนั่งเรือกลับนะคะวันนี้ แน่นอนว่าไม่ใช่เรือแจวเรือพายระดับเศรษฐีนีอย่างเรา มันจะต้องเป็นเรือสำเภาเท่านั้น อะย้อนฝั่งบ้างสาวอันนี้อยู่ฝั่งนิวยอร์กกลับบ้านบ้านอยู่ฝั่งนู้นอยู่เวสนิวยอร์ก แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่ง เฟอร์รี่กลับบ้านกันนะคะวันนี้ ผู้ชายหน้าตาดีจริงด้วย ผู้ชายหน้าตาดีวิ่งกันเต็มเลย เรือออกไวมากแม่ ขึ้นปุ๊บออกปั๊บน่ากลัวมากเหมือนกันนะนู่นค่ะสาวลิบๆเทพีเสรีภาพลิบๆสาเหตุที่ไม่พาไปเทพีเสรีภาพนะคะ1ไกล2แพง3ไปมาแล้วขอโทษด้วยจริงๆค่ะแต่ว่าคิดว่าท่านอื่นก็คงรีวิวเทพีเสรีภาพไปเต็มแล้วนะคะ อย่างอุ้ยนั้นสวนน้ำอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง เรือก็เตรียมเข้าพอร์ต เข้าท่าถ้ากระเด็นหล่นน้ำไปก็คือ ไม่มีใครช่วยนะเขาด่าซ้ำเลย Empire State ตึก Empire State ที่รักของฉัน ฉันรักของฉันใจ ฉันรักตึก Empire State ลงแล้วจ้า To Brookfield Place อ๋อ